นะครับที่ให้เกียรติท็อปไลน์เรามาร่วมทำบุญอย่างเป็นทางการ ของปีนี้นะครับ จริงๆแล้ว Bossโจ คืนนี้เล่นอยู่ที่แสงจันทร์พระราม2นะครับ ก็เลยถือโอกาสบอกว่า Bossโจกับอุ๋งอิ๋งช่วยมาทำบุญร่วมกันที่วัดสะพานให้หน่อยนะครับ บอสก็ มีน้ำใจนะครับมาช่วยกันนะครับ วันนี้ทุกๆคนที่มาร่วมชมร่วมสนุกกันนะครับถือว่าเรามาร่วมทำบุญที่วัดสะพานด้วยกันนะครับ ทุกบาททุกสตางค์เรามอบถวายกับทางวัดนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณ Bossโจอุ๋งอิ๋งและคุณผู้ชมทุกๆคนครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณพ่อทวีนะคะ พ่อทวีชัยนะคะที่ อุตส่าห์เรียกใส่เรียกหานะคะเนาะ
ครับถือว่ามาเป็นเกียรติอย่างยิ่งพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเนาะขอให้นะครับท่านนายห้างทวีชัยส่วนร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณหลายครับ ที่ขาดไม่เลยครับขอบคุณ FC พ่อแม่น้องทุกคนครับขอให้ลำลำเรื่อยๆอยู่ดีมีให้น้ำกันสุขุสุขคนครับ วันที่หนึ่งนี่สามตัวเต็มๆไปได้เนาะ เอาส่งท้ายด้วยผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันครับจากวันนั้นถึงวัน